ครับ ไม่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยไกลดอก พอออกไม่ออก มาวัดนี่มาหาอาตมานี่มาหาพระอาจารย์เพิ่มนี่ ผลิตปุ๋ยได้มือละ บ่ต่ำกว่ายี่สิบลิตรอะต่อมือถ้าฝนตก ใส่ ได้เบิดตลอดปีก็บ่เบิดปุ๋ยน้ำ คุณภาพก็เบิ่งเอา เบิ่งใบไม้เบิ่งผักปังเอา โยมเจ็บบ่เบิดไปไสละอีกมันมากลับมาตะก้อนนี่มีเอามีมานี้ มีมานี่นี่ครับมาทางนี้มันหลายยอด นี่เบิ่งเอาเด้อนี่ ปุ๋ยคุณโยมอยากได้มาเอา มันหยดออกมาจากนี่นี่ฝุ่นถังมันมึงไง ถังไงแห้งปุ๋ย นั่นเดี๋ยวผักปังนั่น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 
อันนี้แหม อันอันอัน
ผักปัง
เอาหยังก่อตา
ขัน
เอาอะไรตัก
เอานั่นละนั่นละปุ๋ยปุ๋ยพระธรรมเด้อ